สวัสดีครับ ช่วงสนทนาชาวยุทธนะจะเป็นช่วงที่เราไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน โดยผมก็จะหยิบยกประเด็นขึ้นมาพูดคุยนะ พอดีว่ามีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่ามันเป็นไปได้เหรอที่จะสามารถเขียนคัมภีร์วิชาฝีมือขึ้นมา โดยที่ตัวผู้เขียนน่ะอาจจะยังไม่สำเร็จถึงขั้นสูงสุดในวิชานั้นๆ แล้วคนบัญญัติวิชานั้นๆเขารู้ได้ยังไงว่าขั้นต่อไปควรจะเดินพลังไปยังจุดไหนยังไงบ้าง จริงๆแล้วเรื่องนี้สำหรับผมมองว่ามันคือเรื่องธรรมดานะ มันสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายมากๆ แต่ว่าพอจะให้อธิบายในเชิงหลักการเนี่ย ผมอาจจะนึกตัวอย่างได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันยกตัวอย่างหรือว่าช่วยผมอธิบายละกัน คือในนิยายกิมยงเนี่ยจะมีอยู่หลายวิชานะที่เป็นลักษณะแบบตัวผู้บัญญัติวิชาอาจจะยังฝึกไม่สำเร็จ แต่ว่าเขาสามารถจะคาดคำนวณได้ว่าถ้าฝึกไปในลักษณะเนี้ยมันควรจะต้องสำเร็จแล้วก็ส่งผลในแบบไหน ผมอาจจะไม่ได้ไปรวบรวมมาหมดนะ เอาเท่าที่นึกได้ตอนนี้ อย่างชัดๆเลยก็จะมีวิชาคชสารของกิมลุ้น ถ้าใช้สำเร็จถึงขั้นสูงสุดคือขั้นที่สิบสามเนี่ย โอ้โห ต้องมีอายุเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นปีเลยอะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าไอ้คนคิดวิชาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอายุยืนขนาดนั้น นั่นก็แปลว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่เขาคิดขึ้นมา ว่าถ้าฝึกแบบนี้น่าจะได้ผลแบบนั้นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาล อันนี้ก็ชัดเลย เพราะว่าในนิยายเนี่ยบอกไว้ตรงๆว่าตัวผู้เขียนวิชาเขาฝึกถึงขั้นที่หกแล้วเขาอยากจะพัฒนาต่อ ก็เลยจินตนาการถึงขั้นที่สูงกว่านั้น ก็คือขั้นที่เจ็ด เพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยกำลังภายในไม่พอ ก็เลยเขียนเป็นแนวทางไว้เฉยๆ แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังฝึกไม่สำเร็จ หรือว่าจะเป็นวิชามือหักเหมยเทียนซัวเนี่ยเขาบอกว่ามันฝึกได้ไม่รู้จบ ดังนั้นตัวผู้บัญญัติวิชาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาฝึกได้ถึงขั้นไหนยังไงบ้าง หรือจะเป็นวิชาดัชนีกระบี่หกชีพจร อันนี้ตัวผมเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าไอ้คนคิดค้นวิชาเนี่ยเขาสำเร็จถึงขั้นไหน ก็อาจจะสำเร็จนั่นแหละ เพราะว่าในเรื่องก็มีพูดถึงว่าในยุคหลังเนี่ยเออคนเนี่ยกำลังภายในน้อยลง ก็เลยยากที่จะฝึก หรืออาจจะตีความว่าไม่สำเร็จก็ได้ เพราะว่ามันมีประโยคนึงบอกว่า ด้านวิชาเทพกระบี่หกชีพจร ในโลกนี้นอกจากต้นอี้แล้ว ไม่มีบุคคลที่สองเรียนรู้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่าจะหมายถึงโลกในเวลานั้นหรือว่าโลกทั้งหมด ก็แล้วแต่ตีความละกัน ซึ่งผมคิดว่าคงจะมีวิชาอื่นๆนี่แหละที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งสำหรับผมแล้วไม่ได้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกสักเท่าไหร่ คือการเรียนรู้ของมนุษย์เราเนี่ยมันมีทั้งแบบเราได้ทำก่อน หรือว่าค้นพบอะไรขึ้นมาสักอย่างก่อน แล้วก็ไปเขียนเป็นตำราให้คนอื่นทำตาม หรืออีกแบบหนึ่งก็คือคิดแนวทางหรือว่าหลักการขึ้นมาก่อน โดยอาศัยจากความรู้ที่มีแล้วค่อยลงมือทำ ผมขอยกตัวอย่างในทางวิทยาศาสตร์ละกันอย่างนิวตันอย่างเงี้ยเขาจะมีทฤษฎีของเขาใช่ไหมเรื่องเวลาเรื่องความเร็วเรื่องแรงโน้มถ่วงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่ได้พิสูจน์มันได้ในทุกแง่มุมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังเป็นทฤษฎีที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วย แต่พอมาในยุคของไอน์สไตน์ก็ค้นพบว่าทฤษฎีความโน้มถ่วงของเขาเนี่ยมันถูกต้องครอบคลุมมากกว่าของนิวตัน แต่ถามว่ามันพิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ก็ยังนะ เพราะว่าจนปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังไม่มีวิธีที่จะเดินทางได้เร็วกว่าแสงเพื่อจะพิสูจน์ แต่ที่แน่ๆที่เรารู้ก็คือทฤษฎีของเขาสามารถเอาไปสร้างประโยชน์ได้มากมายบนโลกใบนี้ มันก็เหมือนกับวิชาฝีมือนั่นแหละ คนคิดวิชาอาจจะยังฝึกไม่ได้ แต่ว่าเขาคาดคำนวณได้จากหลักการจากความรู้จากจินตนาการ มันก็สามารถที่จะออกแบบวิธีฝึกรวมถึงคาดการณ์ได้ถึงผลสำเร็จ ดังนั้นหลายๆทฤษฎีบนโลกเนี้ยมันเป็นการตั้งสมมติฐานขึ้นมาก่อน แล้วค่อยไปพิสูจน์ที่หลัง หรือจะยกตัวอย่างอย่างสถาปนิกหรือวิศวกร เขาออกแบบบ้านออกแบบสะพานออกแบบเขื่อนออกแบบตึก เขาก็ต้องมีการเขียนแบบลงมาก่อนในกระดาษ ต่อให้เขายังไม่สามารถที่จะมีเงินทุนมาสร้างได้จริง แต่เขาก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าแบบของเขาเนี่ยมันถูกต้องแน่นอน เพราะว่ามันยืนอยู่บนพื้นฐานของความรู้และหลักการ ต่อให้ทำในสิ่งที่แบบไม่เคยทำนะ อย่างเช่น ให้สร้างตึกที่สูงที่สุด แน่นอนว่าถ้ามันเป็นตึกที่สูงที่สุด แปลว่าไม่มีใครเคยสร้างสูงกว่านั้นมาก่อน แม้แต่คนเขียนแบบเองก็ต้องไม่เคยสร้าง แต่เขาก็สามารถที่จะเขียนแบบออกมาได้ และคนลงทุนก็ยังกล้าลงทุนยังมั่นใจว่ามันจะต้องสามารถใช้งานได้ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้หลักการแล้วก็ความรู้ในเชิงวิศวกรรม มันก็เหมือนกับวิชาฝีมือเหมือนกัน ที่เจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขาสงสัยว่า ไอ้คนบัญญัติเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเดินพลังต่อไปยังไง และรู้ได้ยังไงว่าคนรุ่นหลังเนี่ยจะฝึกแล้วสามารถรุดหน้าก้าวไกลได้ คำตอบก็คือเพราะว่าเขามีหลักการมีความรู้ มีจินตนาการแล้วก็มีความเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ถามว่ามันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า มันก็ไม่แน่ อย่างวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลเนี่ยมันชัดเลยว่ามันผิด ผิดมาตั้งแต่การคำนวณเรื่องเวลาในการฝึกแล้ว เขาบอกว่าขั้นแรกจะต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดปีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ที่ไหนได้ตีบอกกี้เนี่ยฝึกมาแค่ไม่กี่นาทีเอง ก็สามารถผ่านขั้นแรกได้แล้ว คือคนบัญญัติวิชาเนี่ยเขาคงคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าในโลกจะมีใครที่มีกำลังภายในมากมายขนาดนั้น และไอ้ขั้นที่เจ็ดเนี่ยในส่วนของ สิบเก้า ประโยคที่เตียบอกกี้ฝึกไม่ได้ ก็เป็นโชคดีนะที่เขาไม่ดึงดันจะฝึกต่อ เพราะว่า สิบเก้า ประโยคนั้นน่ะเป็นยอดคนท่านนั้นนึกคิดผิดพลาด คล้ายใช่คล้ายไม่ใช่ หากว่าเตียบอกกี้ยังฝึกต่อนะจะต้องเป็นง่อยแน่นอน หรืออย่างวิชาคชสารก็เหมือนกัน อันนี้ก็ผิดเต็มๆนะในเรื่องของการคำนวณระยะเวลาในการฝึก คือถ้าจะฝึกให้ถึงขั้นที่สิบเนี่ยถ้าตามหลักการที่เขาวางไว้นะ คือจะต้องใช้เวลาเป็นแบบหลายร้อยปีเลยอะแต่ว่าคนคิดวิชาเขาคงจะคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าโลกนี้จะมีอัจฉริยะอย่างกิมลุนที่สามารถจะฝึกได้เร็วขนาดนั้น ก็คือไม่ถึงร้อยปีเนี่ยสำเร็จขั้นที่สิบแล้วดังนั้นจะเห็นว่าตัวกิมยงเนี่ยเขาก็เปิดช่องให้เห็นว่าวิชาที่ตัวผู้บัญญัติฝึกไม่สำเร็จ มันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมพยายามจะอธิบายเรื่องนี้นะ จริงๆแล้วจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งง่ายมากเลยก็คือสมมุติว่า อยู่ดีเนี่ยเรามีเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ถามว่าเราคิดได้หรือเปล่าว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง ผมว่าทุกคนคิดได้หมดแหละ แม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่มีก็ตาม แต่ว่าอันนี้มันง่ายนะ มันไม่ต้องใช้หลักการอะไรเยอะแยะไง แล้วก็เรามีตัวอย่างของคนที่รวยๆเนี่ยให้ดูอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องวิชาฝีมือยิ่งเป็นขั้นสูงๆ หรือว่าเป็นวิชาแปลกๆที่ไม่ซ้ำกับวิชาอื่นๆ คนที่สามารถที่จะคิดคำนวณและคาดการณ์ไปได้ว่าต้องฝึกแบบไหน มันควรจะได้ผลยังไง ก็ต้องถือว่าเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่ง เอาแหละตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยอาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ใครสามารถที่จะยกตัวอย่างหรืออธิบายได้เข้าใจมากกว่า ก็สามารถช่วยคอมเมนต์มาอธิบายได้นะว่า การที่คนบัญญัติวิชา แต่ตัวเองฝึกไม่สำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้นจะอธิบายหรือยกตัวอย่างไงก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ หรือใครจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้จะบัญญัติวิชาขึ้นมาได้ตัวผู้คิดจะต้องฝึกสำเร็จก่อนเท่านั้นก็สามารถคอมเมนต์แย้งมาได้เหมือนกัน คลิปนี้ก็จบเท่านี้สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ